สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง AndyFreedom เช่นเคยนะครับ กับผมอเนกนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม RoX นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะครับผม ซึ่งมีโปรโมชั่นนะครับของ Ragnarok X นะครับผมซึ่งตามกระแสนะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ คือนะครับผมนี่ครับตรงนี้นะ นี่นะครับ คือวันนี้นะครับก็คือมีโปรตัวนี้มานะครับ เรานะครับจะทำการเติมนะครับผมเติมไป สามสิบห้า นะครับ วัสดุในการ ทำนะครับ ก็ต้องแน่นอนต้องใช้เงินนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะอัพถึงร้อยหรือเปล่า เพราะว่าโอกาสติดมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะ เดี๋ยวผมไป ตรงหน้า ที่อัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับ
Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
นี่นะครับ มา เดี๋ยวผมจะทำการ ซื้อมันนะครับผม เดี๋ยวรอผมสักครู่ผมซื้อแป๊บหนึ่ง มันซื้อได้ห้าครั้งแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะซื้อกี่อัน แล้วค่อยซื้อ อ่ะ มาครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะ คือที่ผมซื้อเนี่ย คือว่าตอนนี้ครับ กล่องแดงเนี่ย มันจะมีการนะครับ สุ่มนะ อ่า เจ้ากล่องนี้นะครับ อ่า ไม่ใช่สินะครับ อ่า ตัวนี้มี สองชิ้น อ่า มีให้เราบวกด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่า นี่ครับ กล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มเหรียญ กล่องสุ่ม เอ่อ เพชรชมพูนั่นเองนะครับ อันนี้แหละ หินละออ เกี่ยวนะครับ มา นะครับ ซึ่งนะครับ ตอนนี้เพชรผม เพชรชมพูผมมีอยู่ พันเจ็ดร้อย นะครับ มา ผมจะทำการเปิดนะครับ มาดูว่าผมจะ คลิปนี้ผมจะจบที่ราคาเท่าไหร่นะครับ จะ โอ้โห นะครับ หมื่นแปดพัน ได้มา สองสองแปดแปด นะครับ เยอะกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้นะครับ ก็คือมาเปิดแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวเลเวลสองนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ ได้กี่ชิ้นอะชิ้นเดียวด้วย ผมดูแล้วมันไม่น่าจบนะครับ เอาละครับทุกคน คือผมมาดูแล้วนะครับ ซึ่งไอตัวโปรโมชั่นไอตัวเนี้ยนะครับ เมื่อกี้ผมที่ผมจัดไปนะ ไอสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ย ดูแล้วอ่ะ อย่างเมื่อกี้ผมจะสุ่มอ่ะ คือมันสุ่มจริงๆฮะ คือแบบ อ่า อย่างเมื่อกี้ผมได้มาแค่ ไอตัวคริสตัลชมพูเนี่ย ได้มาแค่เพชรชมพูเนี่ย มันได้มาแค่ สอง สอง แปด แปด สองพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับ ซึ่งผมดูแล้วไม่คุ้มครับ นะ หรือถ้าเราจะสุ่มไอตัวเนี้ย นะครับ ไอตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เท่ากับราคาที่เราต้องเติมขั้นต่ำ ไอตัวนี้นะครับ ผมว่าผมซื้อตัวนี้ดีกว่านะครับ น่าจะชัวร์ในการอัปเกรด แต่ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ ของผมมันจะถึงร้อยหรือเปล่านะครับ อัปเกรดนะ มาดูกันครับ เอาละครับ มาจัดมาเรียบร้อย นะครับ อ่า ตัวอื่นยังลงย่ายอยู่นะ เดี๋ยว ต่อไปครับก็ค่อยอัพเลเวลขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องถึงเวลาที่เราต้อง จัดการกันซะแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้เลเวลสองนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ มาดูนะครับว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ของเราจะ
Just swing a sledgehammer a hundred times a day,
ถึง อัปเกรด ร้อยหรือเปล่านะ
and you'll have perfect biceps.
ครับ นะครับ แปดสิบสี่นะครับ ห้าหมื่น กว่านะครับ โอ้ ถ้าเราซื้อตรงนี้ โอ้ ไม่พอ ไม่พอนะ ผมดู <laughs> ก็ยังไม่พอนะ เพราะนี่กินเพชรไปพันกว่าเลยนะ บอกว่าเกมนี้นะครับ ถ้าไม่เติมนี่เกิดยากจริงนะครับ สิบสอง แล้ว ผมต้องใช้เกียร์นะครับ มาดูกันขั้นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมสร้างก่อน เราจะได้รู้นะครับ ตัวเลขกลมๆหกชิ้นนะครับ เท่ากับบวกหนึ่ง อีกสิบนะครับ ก็ต้องเป็นเก้าสิบ น่าจะถูกนะครับรอบนี้ อ่า โอเค ถูกต้องครับ ตอนนี้เพชรหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดแล้ว
Hammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
ตอนนี้ เก้าสิบสาม แล้วนะครับ น่า อันนี้บวกได้ประมาณสามครั้งนะครับ มาดูว่าโอกาส ห้าสิบเจ็ด เนี่ย มันจะติดกี่ครั้งนะครับ เรียบร้อย เฟล เฟล สามติดหนึ่ง โอเค นะครับ สามติดหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้ามันดูจากไอ้ของที่ได้มาเนี่ย ผมดูแล้วนะ สู้ สู้เอาอันนี้ดีกว่าครับ นะครับ เติมเป็นเพชรดีกว่า <laughs> นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เติมนะครับ เติมครั้งแรกแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าเออจะมีโบนัสครั้งแรกนะครับ ทุก ทุกอันเลยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ร้อยเจ็ดเก้า สาม สี่เก้านะครับ เจ็ดสองเก้า อะไรพวกเนี้ยนะครับ ทุกอันนะครับ จะมีโบนัสเติมครั้งแรกทุกอันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆอัพเลเวลขึ้นไปนะครับผม ถ้านะครับ คลิปนี้นะครับ ผมถึงประมาณสักผมขอสัก ห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับ ขอสักห้าสิบไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดขั้นต่อไปให้นะครับ นั่นก็คือ สามสี่เก้า นะครับผม เติมโบนัสแล้วก็จะมาอัปเกรดหรือตีบวกนั่นแหละนะ กันต่อไปนะครับผม ไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ